สวัสดีพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรที่รักที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมวันนี้วันหยุดเที่ยวไหนดีผมจะพาพี่ๆน้องๆมาเที่ยววัดสวยๆอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานั่นเองนะครับผมเอ่อวัดที่ผมจะพาทุกท่านมานั่นก็ชื่อว่าวัดเอ่อพุทธพรหมยานนะครับผมอยู่บนเกาะลัดอำเภอคลองเขื่อนอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราของเรานั่นเองนะครับผมในส่วนบริเวณการเดินทางไป เที่ยวชมวัดก็จะนั่งเรือข้ามฟากไปนะครับผมเดี๋ยวหาที่จอดรถเดี๋ยวจะพาไปนั่งเรือนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้จอดรถมอเตอร์ไซค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าก็ก่อนจะพาทุกท่านไปขึ้นเรือก็จะพามาถ่ายวิวบรรยากาศเอ่อพระพุทธรูปอยู่สถานที่ลานจอดรถของเรานะครับผมในส่วนค่าบริการเรือก็คนละยี่สิบบาทนะครับผมอ่าในส่วนยี่สิบบาทที่เราเสียจากค่าเรือไปแล้วนี่ก็จะเป็นนำเป็นส่วนลดของค่ากาแฟที่วัดได้นะครับ โอ้โฮขนาดมองอยู่ไกลๆก็ยังสวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ จุดเด่นที่มองเห็นแต่ไกลนั่นก็คือ วิหารแก้วนะครับผมอุโบสถแก้วนะครับผมโทนสีขาวมุกสะอาดตานะครับผม วัดพุทธพรหมยานสถานปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ สามสิบสี่ และด้านหน้าของเราก็จะเป็นเรือทิพย์วิมาน ถัดจากเรือทิพย์วิมานก็จะเป็นร้านกาแฟสวรรค์นะครับของทางวัดครับผม ไม่ได้พาพี่น้องท่านผู้ชมแวะจิบกาแฟนะครับผม ผมมาวัดอันดับแรกก็จะต้องไปไหว้พระก่อนเลยนะครับ รู้สึกว่าวันนี้ทางวัดจะมีงานด้วยนะครับผมก็จะไม่ไม่อยากจะเข้าไปรบกวน สถานที่ เขาปฏิบัติธรรมแล้วครับผมก็จะถ่ายบริเวณด้านนอกตัวอาคารให้พี่ๆได้ชมนะครับผมส่วนบริเวณภายในอาจจะไม่ได้เข้านะครับผมเพราะว่าทางวัดเขามีปฏิบัติธรรมอยู่นะครับผม
ในยามมีแสงอาทิตย์
และนี่ก็คือพระพุทธรูปองค์พระปฐมนะครับผมซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์แรกที่ก่อตั้งวัดนะครับ
เหมือนพระอาทิตย์ทรงกฎสว่างไสว มองไปเหมือนพระอาทิตย์
และตอนนี้ผมก็อยู่ภายในบริเวณชั้นสองของวิหารแก้วนะครับผมก่อนจะเข้าไปกราบพระ
ที่สองใจชื่นสบายคำภาวนาหาย นะคำภาวนาลมหายใจเขาใจว่าจิตมีความชื่นโปร่งเบา
ภายในวิหารแก้วก็จะพาชมบรรยากาศริมแม่น้ำบางปะกงทั้งสองฝั่งนะครับผม
นี่เข้าถึงระดับที่สอง ต่อมาอารมณ์ทรงตัวเป๊ะ ใจเราใจพระพุทธเจ้าพระองค์พระพุทธปฏิมาเป็นหนึ่งเดียวกัน
ในบรรยากาศลมเย็นสบายมากๆเลยนะครับ
บางทีกำหนดจิตความวุ่นวายใจไม่มีนิ่งอยู่กับที่พระพุทธเจ้าใจเราแน่ใจ
ว้าวสวยงามมากๆเลยนะครับผม
องค์พระ เป็นฌานที่สามเข้าถึงฌานที่สาม ถ้าเห็นพระเจ้าสว่างไสวเหมือนพระอาทิตย์ทรงกฎนะชัดเจนทุกอนู นะลมหายใจหายไปรับรู้เรื่องเข้าถึงระดับโลกียะ นั้นถ้าเข้าถึงระดับโลกุตระทำยังไง มีความมั่นคงมากนะ อารมณ์ทรงอยู่ในสมาธิจิตที่มั่นคง รู้สึกมีความเบื่อหน่าย ในการเกิด มีความเคารพในกฎของกรรม
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมอุโบสถแก้วมุมสูงนะครับผม แล้วก็จะพาไปกราบไหว้ขอพรพระวิสุทธิเทพด้านบนด้วยนะครับ อ้าว เดี๋ยวหันกลับไปมองชวบนี่ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะครับ ยังสวยงามขนาดนี้นะครับ
สองพระเจ้าบอกพระองค์ก็ทำไม่ได้เป็นปัญญาแทนกันไม่ได้ไง พระพุทธเจ้าท่านฉลาดไหม สุดยอด เป็นอัจฉริยะแห่งพระอรหันต์เป็นเอกเป็นยอด แต่ท่านไม่สามารถว่ามอบความฉลาดของท่านให้กับใครได้ เว้นไว้แต่ผู้ที่
ถ้าวัดสร้างเสร็จ
ปฏิบัติตามที่พระองค์สอนใช่ไหมโยม
คงจะงดงามมากๆเลยนะครับผม ขนาดนี้ยังสวยงามมากๆเลยนะครับ
ทั้งนี้โยมนั่งอยู่นี่เขาก็ยกดินก็ทีนี้พูดตลก
เดี๋ยวจะพาพี่น้องๆท่านผู้ชมไป
ทำให้ถึงซึ่งความ
ไหว้ขอพรพระวิสุทธิเทพองค์จำลององค์ต้นแบบนะครับผม
เป็นศิวิไลของพระ
ส่วนองค์จริงองค์ใหญ่ก็จะอยู่ในพระอุโบสถเอ่อแก้วของเรานั่นเองนะครับ ในส่วนบริเวณ อุโบสถแก้วก็จะมีการก่อสร้างอยู่ตลอดเวลานะครับผม ผมก็จะถ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับผม จะไม่เข้าไปวุ่นวายและไม่ไปรบกวนพี่ช่างแกมากนะครับผม เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุสำหรับตัวผมเองนะครับผม และก็ไม่ไปรบกวนพี่ๆเขาด้วยนะครับ
อ่า นะ เดี๋ยวหาชื่อก่อนโยมชมชนกนะโยมชมชนกทวิชัยโยมยุพินทวิชัยโยมชวีชวีวันสิเนาะทวิชัยและโยมสุคนศรีจันทรนิจันจันทรนิเนาะและครอบครัว นะร่วมบุญสร้างวิหารทานวัดพุทธพรหมยานโบสถ์จำนวนหนึ่งหมื่นบาทเก้า อ่าแล้วก็ขอถวายจตุปัจจัยห้าพันบาท
บอกได้คำเดียวมากๆเลยนะครับผมว่าจะไปอยู่ทิศไหนมุมไหนของอุโบสถแก้วแล้วก็มองออกมานะครับโอ้โหเป็นอะไรที่งดงามวิจิตรงดงามมากๆเลยนะครับผมตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับผม ต้องมองจากตาเปล่าๆแท้ๆนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผม สุดยอดมากๆเลยงดงามจริงๆครับ ว้าว สวยงาม อ่าพอดีมองเห็นพี่ๆได้ เข้าไปกราบไหว้ขอพรกันด้านในนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปด้านในเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศภายในตัว อุโบสถแก้วนะครับผมว่าจะสวยงามเพียงใดนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ประตูด้านหน้าเราไม่เข้านะครับผมเดี๋ยวไปเข้าอีกฟากหนึ่งของอุโบสถนะครับผมไม่กล้าเดินผ่านนะครับผมเสียวของร่วงใส่หัวครับผม
ทำได้เข้าไป ทำแน่นอน ที่เราสวดมาบอกนะปัตตานุโมทนามัย พอพูดเรื่องถึงปัตตานุโมทนามัยนี่เข้าใจไหมครับว่าเป็นบุญของพระนางมัทรี เพราะว่าพระนางมัทรีเนี่ยลูก นะมาให้กับคนที่เขาขอนะพ่อนั้นสะเทือนใจมากตอนที่สะเทือนตอนที่สะเทือนใจมากนะโยมนะ พ่อพระนางมัทรีก็บอกว่า เหมือนคนเนี่ยควักเอาแก้วตาดวงใจ นะเอาลูกทั้งสองของแม่ไปเหมือนแก้วตาดวงใจนั้นสลายไปเลย นางร้องไห้คร่ำครวญเสียใจเป็นอย่างมาก พอสติกลับมา นางก็นึกว่า ถ้านางขณะที่นางกำลัง เราที่ว่า ของลูก พ่อนาง
ว้าว สวยมากๆเลยนะครับทุกคน โอ้โห เสา จำนวนมากนะครับผม ตกแต่ง วิจิตรได้งดงามนะครับผม เรียงรายกันแบบสวยงามมากๆเลยนะครับผม ในส่วนชั้นบนของพระอุโบสถแก้วนะครับผมไม่เห็นมีใครขึ้นไปนะครับผม ผมก็ไม่กล้าขึ้นไปถ่าย เอ่อ มาฝากพี่ๆน้องๆนะครับผม ก็จะเอาไว้แค่ด้านล่างก็พอนะครับผม อ่า เพราะว่าพี่ช่างเขากำลังทำงานอยู่ เราก็ไม่กล้าไปขึ้นไปวุ่นวายนะครับ ไม่กล้าไปรบกวนนะครับผม อ่า ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม และผมก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับผมที่ กดติดตามผมนะครับ ผมก็มีความสุขมีรอยยิ้มที่ได้เข้าวัดเข้าวา ผมก็จะนำความสุข แบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆน้องๆให้ได้รับชมนะครับผม ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่เคยมาเผื่อเห็นคลิปนี้ก็จะได้มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ